สวัสดีครับ ผมนายพงศธร พาทัน ปวช 1/3 เลขที่ 18 ครับ วันนี้จะมาอ่านโค้ดหัวเทียนครับ
เดี๋ยวผมไปถามนะคุณแม่ชื่ออะไร
ความโตของเกลียวนะครับ
ไอ้นุ๊กบินตามเลย
B เท่ากับ 14 มิลลิเมตรนะครับ ต่อไปนะครับเป็นลักษณะแกนกลางครับ P เท่ากับแกนกลางยื่นออกมาเลยความยาวเกลียวครับ ต่อไปนะครับเป็นค่าความร้อนการใช้งานครับ เลข 6 เป็นประมาณกลางๆนะครับ ต่อไปเป็นความยาวเกลียวหัวเทียนครับ E จะเท่ากับ 19 มิลลิเมตรครับ ต่อไปเป็นลักษณะพิเศษของหัวเทียนครับ จะเป็น S แกนกลางเป็นทองแดงนะครับ
อันนี้ นี่ตรงไหนตรงนี้ใช่ไหม
ขอบคุณครับ